นะครับทั่วโลกกำลังเผชิญกับสถานการณ์เรียกว่าหนักที่สุด ตั้งแต่เกิดขึ้นมา ในระยะแรกโควิด -19 ที่ติดทั่วโลกในประเทศไทยตอนนั้นก็มีอยู่ประมาณ 1.5 ล้านคนในช่วงเมษายนและผมเคยเรียนไว้โควิด -19 จะเพิ่มสูงขึ้นมากกว่า 10 ล้านนะครับในระยะแรกนะครับตอนนี้ก็ปรากฏว่าทะลุไป 40 ล้านแล้วก็ยังไม่มีแนวโน้มที่จะลดต่ำลง นะครับความแตกแยก นะครับความขัดแย้งที่เปิดโดยสหรัฐอเมริกาโดยมีหลักชาตินิยมโดยมีวาทกรรมที่ชื่อว่า American First หรือ American ต้องมาก่อน สิ่งที่ตามมาตอนนี้ประเทศไทยเป็นประเทศแรกที่สามารถแก้ไขปัญหาโควิด -19 ได้ ก็มีนักการเมืองและพรรคการเมืองพยายามฉวยโอกาสนี้ปลุกระดมประชาชนขึ้นมาซึ่งเป็นจังหวะเป็นทฤษฎีการเปลี่ยนแปลงการปกครองของอันโตนิโอ กัมชีและก็คาร์ล มาร์ก นะครับเอามาผสมผสานการปรับกลยุทธ์ใช้นะโดยไม่มีแกนนำซึ่งคือกลุ่มหน้ากากขาวนะในประเทศไทยเคยใช้มาก่อนฮ่องกงนะฮ่องกงก็เลียนแบบเอาไปใช้นะโดยไม่มีแกนนำแกนนำถูกจับ สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube นะรับชมจากนอกในประเทศนะครับวันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจฮะประเด็นที่น่าสนใจเดี๋ยวมาดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนนะครับเดี๋ยวมาเข้าสู่กระบวนการวิเคราะห์แล้วก็เข้าสู่กระบวนการสังเคราะห์กัน นะครับ นายกญี่ปุ่นก็ คนใหม่เดินตามรอยชินโซอาเบะส่งเครื่องสักการะ ศาลเจ้ายาสุกินิ <coughs> นะครับ สำนักข่าว AFP นะครับรายงานว่านายกรัฐมนตรี โยชิฮิเดะนะครับสุกะ นะครับ ของญี่ปุ่น ส่งเครื่องสักการะไปยังศาล เจ้าสงครามยาสุกุนินะครับซึ่งถูกประเทศเพื่อนบ้านมองว่า เป็นสัญลักษณ์ของลัทธิทหารโดยเฉพาะในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองก็เป็นวิธีการ ต่อต้านกันไปมานะเป็นศาลเจ้าที่ ใช้ในการสักการะ เป็นสัญลักษณ์สำคัญของสงครามโลกครั้งที่สอง ในขณะที่อดีตรัฐมนตรี ว่าการกระทรวงกลาโหมของเม็กซิโก <coughs> ถูกสหรัฐนะทำการจับตา ขออภัยถูกสหรัฐจับคาสนามบิน LA คดีค้ายาเสพติดแล้วก็ทำการฟอกเงิน นะครับสำนักข่าวเอเจนซี่กับสำนักข่าวรอยเตอร์รายงานว่าอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ซานวาดอร์นะครับเซียนปวยโก เซ เพดานะครับถูกเจ้าที่สหรัฐ จับกลุ่มตัวกลางสนามบิน LA นะครับข้อหาค้ายาเสพติดและฟอกเงินพบอยู่ระหว่างในตำแหน่งใช้อำนาจนะครับ ปกป้องแก๊งยาเสพติดซึ่งก็เป็นข่าวใน CNN เลยนะฮะ ก็มีการจับกลุ่มกันเป็นเรื่องเป็นราว ในขณะที่ฝรั่งเศสฮะโควิด -19 กำลังหนักฮะ ภาพรวมก็เกือบ40ล้านเข้าไปแล้วปรากฏว่าต้องประกาศเคอร์ฟิว นะครับยอดผู้ติดเชื้อรายวันจาก 25,000 นะครับทะลุเป็น 3.2 หมื่น ทุบสถิติสูงที่สุด ชาวฝรั่งเศสราวประมาณ20ล้านคนเข้าสู่คืนแรกของการประกาศเคอร์ฟิวมาตรการที่รัฐบาลบังคับใช้ หลังพบว่าผู้ติดเชื้อโควิด -19 รายใหม่พบขึ้นอย่างน่ากังวล <coughs> ล่าสุดตัวเลขรายวันอยู่ที่ 32,000 คน สูงสุดนับตั้งแต่การแพร่ระบาดเกิดขึ้น นะฮะซึ่งในฝรั่งเศสทำไมกลับมาแพร่ระบาดอีกครั้งเพราะการชุมนุมของกลุ่มประชาชนโดยเฉพาะฝ่ายค้าน นะครับอาศัยช่วงนี้ ลุกฮือขึ้นมา หวังจะเกิดการเปลี่ยนแปลงล้มประธานาธิบดีเอ็มมานูเอลมาครอง นะครับที่เป็นรัฐบาลอยู่โดยใช้กลุ่มประชาชนกลุ่มวัยรุ่นลุกฮือขึ้นมา เพื่อทำการล้มเพราะว่าในทฤษฎีของกัมชี่ นะครับและคาร์ล มาร์กนั้นให้การส่งเสริมว่าข้อต่อจะเป็นช่วงสำคัญสู่การเปลี่ยนแปลงในหลายประเทศใช้ทฤษฎีนี้ในการต่อสู้ แล้วก็เป็นที่มาของการติดโควิด -19 กันยาวเลย ในขณะที่ อาร์เมเนียกับอาเซอร์ไบจานบรรลุข้อตกลงหยุดยิงรอบใหม่แต่ไม่ทันไรก็ถูกละเมิดซ้ำ นะครับอาร์เมเนียและก็อาเซอร์ไบจานนะครับเปิดแผนบรรลุข้อตกลงนะครับจุดหยุดยิงเพื่อมนุษยชนเริ่มตั้งแต่เที่ยงคืนเป็นต้นไปในการสู้รบ เกี่ยวกับอากอโนแล้วก็คาราบัก ซึ่งตั้งอยู่ในอาเซอร์ไบจานนะฮะแต่ ปกครองบนเชื้อสาย อาร์เมเนียสุดท้ายก็ยิงกันยิงกันก็เริ่มต้นเหมือนกับประเทศอื่นๆไม่ว่าจะเป็นฝรั่งเศสไม่ว่าจะเป็นประเทศไทย สุดท้ายก็ใช้กำลังต่อสู้กัน กลายเป็นกองกำลังติดอาวุธซัดกันไปซัดกันมาสองฝ่ายชัดเจน ในขณะที่สื่อนอกก็รายงานการป่วนกรุงเทพมหานคร <coughs> นะครับการจราจร ขนส่งถูกปิด ในหลวงมีพระดำรัสเป็นครั้งแรกหลังจากการประท้วง นะครับ สำนักข่าวเอเจนซี่กับรอยเตอร์รายงานว่าการจราจรและการขนส่งเป็นอัมพาตทั่วกรุงเทพมหานคร หลังผู้ประท้วงส่วนมากนะครับ ใช้เป็นคนรุ่นใหม่รวมตัวกันชุมนุมท้าทายกฎหมายของสภาวะฉุกเฉินวันที่ 3 สื่อนอกชี้เป็นครั้งแรกที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระดำรัสหลังการประท้วง ให้รักประเทศชาติบ้านเมืองรักประชาชนสถาบันและสอนเด็กๆนะฮะรุ่นใหม่ด้วยประสบการณ์ที่ตนเองได้มีมา พร้อมส่งย้ำกับเหล่าอดีตสมาชิกพรรคคอมมิวนิสต์นะฮะแต่ตอนนั้นเหตุการณ์บ้านเมืองก็เป็นเช่นนั้น เข้าใจว่าท่านทั้งหลายก็ต้องเลือกในการรักชาติในการรักประชาชน รัก ชาวบ้านนะนี่ก็เป็นสิ่งที่สื่อนอกนำเสนอแบบนั้น ในขณะที่ <coughs> อเมริกาใต้ติดเชื้อโควิด -19 นะฮะทะลุ 700,000 คนสูงสุดในทวีป นะครับสำนักข่าว AFP รายงานว่าจำนวนประชากรในแอฟริกาใต้ติดเชื้อโควิด -19 ทะลุ 700,000 คน นะครับพร้อมข้อมูลของทางการเมื่อคืนนี้ อีกหมุดหมายของความล้มเหลวและเลวร้ายสำหรับประเทศที่รับผลกระทบมากที่สุดใน ทวีปนี้กำลังหนักเลยนะครับโควิด -19 จะทะลุ 40 แล้ว นายกรัฐมนตรีนิวซีแลนด์คว้าชัยชนะในศึกเลือกตั้ง <coughs> นะครับสามารถจัดตั้งรัฐบาลเดี่ยวได้ประสบความสำเร็จ นะครับนางซาอินดาอาเดนนะครับนายกรัฐมนตรีนิวซีแลนด์ได้นำพาชัยชนะครั้งใหญ่ที่สุด ในรอบทศวรรษสู่พรรคเลเบอร์ พรรคการเมืองฝ่ายซ้ายนะฮะกลางของเธอในศึกเลือกตั้งนะครับหลังผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งนะครับมอบรางวัล นะครับตอบแทนผู้นำคนเหล่านี้ ต่อกรณีนะครับรับมือกับม็อบติดโควิด -19 อย่างเด็ดขาด <coughs> ในขณะที่ UN นะครับ UN ก็มีการเปิดเผยกำลังและก็จับตา สถานการณ์ในประเทศไทยอย่างต่อเนื่อง นะครับสเตฟาน จูราริกนะครับเลขาและก็เป็นโฆษกของเลขาสหประชาชาติ ก็บอกว่าสำนักงานสิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาติในประเทศไทย กำลังจับตาสถานการณ์ในไทยอย่างใกล้ชิด พร้อมระบุประชาชนควรได้รับอนุญาตให้แสดงออกอย่างสันตินะ <coughs> ก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในขณะที่การละเมิดสิทธิ์ การชุมนุมประท้วงในลอนดอน ยกระดับ คุมโควิด -19 สกัดระลอกที่2นะครับผู้ชุมนุมประท้วงต่อต้านล็อกดาวน์นะครับรวมตัวกันประท้วงใจกลางกรุงลอนดอนนะครับไม่กี่ชั่วโมงหลังจากที่รัฐบาลสหราชอาณาจักรยกระดับเฝ้าระวังโควิด -19 ขั้นสูงสุดนะฮะลำดับที่ 2 สหราชอาณาจักรพบผู้ติดเชื้อรายวันเพิ่มขึ้นอีก 16,171 ราย นะครับภายใน 24 ชั่วโมง นะครับที่ผ่านมาจากข้อมูลของรัฐบาลที่มีการเผยแพร่พบเพิ่มในระดับ 15,650 คน 1 วันก่อนหน้านี้ส่งผลให้สหราชอาณาจักรมีผู้ติดเชื้อสะสมอยู่ที่ 5,428 คน ในนั้นเสียชีวิตอยู่ 43,579 คนนะนี่ก็เป็นปรากฏการณ์ในขณะที่เลขา UN ก็มีการตำหนิ บอกว่าโลกนะกำลังล้มเหลว ในการต่อสู้โควิด -19 เพราะความแตกแยก <coughs> รอยเตอร์รายงานโลกนะครับที่แตกแยกไม่สามารถเอาชนะความท้าทายในการต่อสู้กับการแพร่ระบาดโควิด -19 นะครับ อันโตนิโอ กูเตเรสนะครับเลขาธิการใหญ่องค์การสหประชาชาตินะครับได้เตือนว่าการร่วมมือนะครับร่วมใจกันที่มีความจำเป็นในการป้องกันไม่ให้ประชากรหลายๆล้านคนถูกผลักสู่ความยากจนและความหิวโหย นะครับอดีตนายกรัฐมนตรี โปรตุเกสกล่าวว่าเราควรไปได้ไกลกว่านี้ หากประเทศต่างๆทำงานร่วมกันเพื่อต่อสู้กับเชื้อโควิด -19 นะครับซึ่งฆ่าชีวิตคนแล้ว กว่า 1 ล้านคน การแพร่ระบาดโควิด -19 เป็นความท้าทายระดับโลกนะครับสำหรับประชาคมนะครับระหว่างประเทศทั้งหมดสำหรับระบบ พหุภาคีสำหรับผม ในฐานะเลขาธิการแห่งองค์การสหประชาชาติ นะครับเขาบอกกับผู้สื่อข่าวโปรตุเกสนะครับบอกว่าช่างโชคร้ายนะมันเป็นการทดสอบว่าจนถึงตอนนี้ประชาคมระหว่างประเทศกำลังประสบกับความล้มเหลวเขาบอกว่าการที่มาตรการที่เหมาะสมยังไม่ถูกใช้เชื้อไวรัสเล็กน้อยนี้ยังอาจผลักประชากรหลายล้านคนอยู่ในความยากจนและความหิวโหยเนื่องจากผลกระทบทางเศรษฐกิจอันเลวร้ายนะครับ ที่จะตามมาในไม่กี่ปีข้างหน้า ตูเตเรสยังวิจารณ์หลายประเทศสำหรับความไม่ร่วมมือฝ่าฟันความท้าทายระดับโลกอื่น นะครับอีกรวมถึงความขัดแย้งในอัฟกานิสถานเยเมนและซีเรีย มันเป็นเรื่องน่าโมโหอย่างมากเขากล่าวจากข้อมูลของรอยเตอร์ตอนนี้มีผู้ติดเชื้อโควิด -19 ทั่วโลกกว่า 39 ล้านคน นะครับมีรายงานผู้ติดเชื้อนะครับมากกว่า 210 ประเทศ <coughs> และอาณาเขต นับตั้งแต่มีผู้ติดเชื้อกลุ่มแรกถูกยืนยันในจีนเมื่อเดือนธันวาคมตั้งแต่ปี 2019 ที่ผ่านมา ภาพรวมขณะนี้โควิด -19 กำลังติดอย่างหนัก นะครับทั่วโลกกำลังเผชิญกับสถานการณ์เรียกว่าหนักที่สุด ตั้งแต่เกิดขึ้นมา ในระยะแรกโควิด -19 ที่ติดทั่วโลกในประเทศไทยตอนนั้นก็มีอยู่ประมาณ 1.5 ล้านคนในช่วงเมษายนและผมเคยเรียนไว้โควิด -19 จะเพิ่มสูงขึ้นมากกว่า 10 ล้านนะครับในระยะแรกนะครับตอนนี้ก็ปรากฏว่าทะลุไป 40 ล้านแล้วก็ยังไม่มีแนวโน้มที่จะลดต่ำลง นะครับความแตกแยก นะครับความขัดแย้งที่เปิดโดยสหรัฐอเมริกาโดยมีหลักชาตินิยมโดยมีวาทกรรมที่ชื่อว่า American First หรือ American ต้องมาก่อน สิ่งที่ตามมาตอนนี้ประเทศไทยเป็นประเทศแรกที่สามารถแก้ไขปัญหาโควิด -19 ได้ ก็มีนักการเมืองและพรรคการเมืองพยายามฉวยโอกาสนี้ปลุกระดมประชาชนขึ้นมาซึ่งเป็นจังหวะเป็นทฤษฎีการเปลี่ยนแปลงการปกครองของอันโตนิโอ กัมชีและก็คาร์ล มาร์ก นะครับเอามาผสมผสานการปรับกลยุทธ์ใช้นะโดยไม่มีแกนนำซึ่งคือกลุ่มหน้ากากขาวนะฮะในประเทศไทยเคยใช้มาก่อนฮ่องกงฮ่องกงก็เลียนแบบเอาไปใช้นะฮะโดยไม่มีแกนนำแกนนำถูกจับโดยใช้สื่อใหม่หรือนิวมีเดียเป็นเครื่องมือในการต่อสู้ทางการเมือง สถานการณ์จากนี้ไปนะครับจากอดีตมาจนถึงวันนี้เนี่ยก็หนักจากนี้ไปก็จะหนักขึ้นเรื่อยๆฮะ จนกระทั่งในเชิงสถิติจนกว่าจะมีการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาแล้วเสร็จผมเคยเรียนย้ำมาโดยตลอดเชิงสังเคราะห์ อเมริกาใช้หลักชาตินิยมโดยมีวาทกรรมที่ชื่อว่า American First หรืออเมริกันต้องมาก่อนเปิด3ยุทธการสงครามไวรัส สงครามทางการค้าและสงครามอาวุธตอนนี้ทุกอย่างคงชัดแล้วนะครับแล้วก็โควิด -19 กลับกลายเป็นเครื่องมือในการหาเสียงเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกา นั่นหมายถึงจะส่งผลกระทบต่อสภาวะเศรษฐกิจสังคมและการเมืองไปทั่วโลกนะครับรวมทั้งประเทศไทยด้วย ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
เมื่อวานนี้ ยังเป็นความฝันอยู่เลย วันนี้ลูกหลานย่าโม ทำให้กลายเป็นความจริงเสียแล้ว แต่วันพรุ่งนี้ทุกอย่างที่เราทำในวันนี้ จะกลายเป็นประวัติศาสตร์ครับ มืออย่าตกมืออย่าตก คนไทยทั้งกายและใจ ต้องให้อภัยไม่มีข้อแม้ ถ้ารักชาติรักแผ่นดินแท้ๆไม่มีข้อแม้ต้องให้อภัย เราคือคนไทย หัวใจเดียวกัน สายสัมพันธ์ ตัดกันไม่ขาดสาย เราคือคนไทย มีอะไรคุยกันได้ จะโกรธกันทำไม ให้อายชาวบ้านเขา เราคือคนไทย เกิดมาแค่ตัวเปล่า จะเอาอะไรกันนักเล่า คิดแล้วน่าเศร้าใจ คนไทยทั้งกายและใจ ต้องให้อภัยไม่มีข้อแม้ ถ้ารักชาติรักแผ่นดินแท้ๆไม่มีข้อแม้ต้องให้อภัย ลูกเอ๋ยหลานเอ๋ย จำไว้เลยเราคนไทย มีชีวิตลมหายใจ ด้วยอาศัยแผ่นดินนี้ เราคือคนไทย ถึงเวลาสามัคคี ร่วมกันสร้างคุณความดี เพื่อใช้หนี้ให้แผ่นดิน ลุกขึ้นเถิดพี่น้องไทย อย่าให้ใครเขายามหมิ่น เราคนไทยทั้งแผ่นดิน จงอย่าสิ้นสามัคคี คนไทยละทั้งกายและใจ ต้องให้อภัยไม่มีข้อแม้ ถ้ารักชาติรักแผ่นดินแท้ๆไม่มีข้อแม้ต้องให้อภัยบอกทงเซล ลูกเอ๋ยหลานเอ๋ยจำไว้เลยเราคนไทย มีชีวิตลมหายใจ ด้วยอาศัยแผ่นดินนี้ เราคือคนไทย ถึงเวลาสามัคคี ร่วมกันสร้างคุณความดีเพื่อใช้หนี้ให้แผ่นดิน ลุกขึ้นเถิดพี่น้องไทย อย่าให้ใครก็อย่าหมิ่น เราคนไทยทั้งแผ่นดิน จงอย่าสิ้นสามัคคี คนไทยทั้งกายและใจ ต้องให้อภัยไม่มีข้อแม้ ถ้ารักชาติรักแผ่นดินแท้ๆไม่มีข้อแม้ต้องให้อภัย คนไทยทั้งกายและใจ ต้องให้อภัยไม่มีข้อแม้ ถ้ารักชาติรักแผ่นดินแท้ๆไม่มีข้อแม้ต้องให้อภัย